ายการต่อไปนะคะ
ส่วนพุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้ เนกาสีละพะเตสุขังบริโภคคนเดียวย่อมไม่ได้ความสุข
ส่วนภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะไปชมภาพขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 2565 นะคะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และอลังการมาก เพราะงดจัดมา 2 ปี เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ขบวนแห่ทั้งหมดมีเกือบ 50 ขบวน แห่มาจากลานทุ่งศรีเมืองไปรอบเมืองอุบลราชธานี งานนี้เราจะได้เห็นถึงความสวยงามของนางรำแต่ละขบวนนะคะ แล้วก็ความสนุกสนานของผู้ที่มาร่วมงานด้วย แล้วก็ด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ